สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องมิ่งดั้มซิ่งนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กับทีมงาน ธนบุรีนะคะ เราก็มาอยู่ เจ้า โคมัสุ PC 160 LC นะคะ นี่เดี๋ยวเราจะวางรูปไว้ก่อนเลย เพราะว่า ร่มแล้วนะได้อยู่ที่ร่มแล้ว นี่ โอ้ มีรถวิ่งเยอะเหมือนกันนะ เป็น ทีมงานของน้ามิ่งเองนะคะ เอ้ว โอ้ นี่ นี่ นี่นะคะ เขาขุดไว้งี้เนาะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นสระแล้ว มองเห็นไหมทุกคน รู้สึกว่ามันมืดมาก นะ เข้ามาลึกเหมือนกันนะทุกคน ตรงทางเข้ามาจะเป็นแบบว่า ดินแดงเลยนะ แล้วเวลาแบบตอนนี้เห็นไหม มันก็จะแบบ ตึ๊ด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 อย่างเงี้ย แบบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเลยนะ ไม่อยากจะโม้หรอก โอ้ ไปเราไปตรงนู้นกัน โอ้ยเหรอ เย็นแท้ ตรงนี้น่ะ ปูเสือนั่งเล่นเลยนะเนี่ย นะ ทีมงาน เท่าเกษตร บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ ดีมากๆ เดี๋ยว ไปดูรถด้วยเนาะ เป็นอีซูซุ อันนี้เขาเอิ้นว่าอะไรนะที่ถ้ามันเป็นแบบอย่างเงี้ย ลืมท่องแล้วอ่ะ210อันนี้แค่นี้รู้แค่นี้แหละ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ แฮม คน ยังไม่ได้พักกินน้ำเลย มาหลายที่แล้ว อ้าว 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 นั่งรอแล้วกัน คันแรงมาแล้วค่ะ นู่น สีม่วงๆนั่นแรง รถก็แรง คนขับก็ขับ แรง เร็วแรงทะลุนรก ว่าซ้าน <laughs> รู้จักกันหมดเลย พี่อย่าฟ้าถอยได้ไหม ไปหนูไปหนู อ่ะ โอเค ไม่รู้ค่ะไปก่อน อ่ะโอเคได้ที่แล้ว โอ้โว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 ้ ท่อนะครับ โอเค คันนี้แรงสุดแล้วนะทุกคน ก็ไม่อยากจะโม้ ของเจ๊แหนมนั่นเอง เจ๊แหนมที่ชอบมาถ่าย คลิปกับมิ่งนะทุกคนพี่สาวมิ่งอ่ะผมสั้นๆนะคะ เนาะ อันนี้รถเจ๊แหนมเองอ้าว อาการมันเป็นจังไหนนี่ลูกพี่ อยู่ที่ร่มเราก็ยัง ถือร่มนะฮะ ให้มันร่มๆนะร่มอย่างเดียวไม่ได้มันต้องร่มๆลูกครับ พี่ครับนะคะ ชื่อครับเลยนะทุกคน คอรอไม่หันอากาศบอใบไม้ชื่อครับ เป็นพี่ชายมิ่งเอง นะคะลูกพี่ลูกน้อง มิ่งเคยถ่ายคลิปพี่เขาอยู่นะ ที่มิ่งบอกว่าเป็นอะไรนะนักแคสเกมอะว่าเป็นเกมเมอร์อะทุกคน <laughs> แต่ เฮ้ยมีตัวอะไรไม่รู้อ่ะหนีก่อนได้ไหม แบบ ตัวอะไรไม่รู้ตัวเล็กๆอ่ะหลายๆตัว แห้งๆเหมือนยุงเลยอ่ะ แต่น่าจะไม่ใช่ นี่นะมีคำว่าแหนม กับลิ้นจี่ อุ้ยตรงนี้เขาปลูกมันด้วยอ่ะ คันนี้ตั้งนานแล้วนะทุกคน ตั้งนานเขาซื้อไว้ให้ลูกเขาตั้งนาน แต่ก่อนน่ะตอนที่มิ่ง รถคันก่อนเนาะ รถคันก่อนของมิ่งอ่ะพยายามจะทำแบบสีตอนแรกมันเป็นสีอะไรไม่รู้แล้วก็บอกว่าทำสีให้มันแบบคล้ายๆเป็นสีนี้ใช่ไหมแล้วมันเป็นแบบสีครามเข้มๆไปเลยอ่ะแบบว่ามันเข้มกว่านี้แบบเข้ม ตอนแรกอันนี้มันก็เข้มเนาะแต่ว่ามันแบบเข้มแบบเข้มไปเลยอ่ะทุกคนนั่นแหละ มันก็เลยแบบ พ่อก็เลยทำไมได้สีงี้ <laughs> อะไรงี้ นะคะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะตอนเด็กจำได้แค่ เกี่ยวกับรถอ่ะ รู้ว่าเขาทำแล้วนานมากทำนานมาก ธุรกิจรถแมคโครนี่ นะคะ นานมากเห็นตั้งแต่เด็กน้อยเลยนะคะ กลัว เด็กน้อยหลายๆคนอาจจะกลัว เด็กน้อยผู้หญิงน่ะกลัว แม่นบ่ ไปเลยจ้า คันต่อไปก็เป็นลูกครับอีกเช่นเคยค่ะ คันตอนนี้เป็นสีขาวคันนี้สีขาว เนาะค่ะก็โอเคนะคะนี่นะคะก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้น้องมิ่งดั้มซิ่งด้วยเด้อค่ะก็ จะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ